ประเด็นจากการประชุมสภากรรมการในวันนี้นะครับ มีอะไรอัปเดตจากทางสภากรรมการบ้างครับ
ค่ะเอาก่อนนะคะว่าวันนี้มายืน3ท่านนะคะก็วันนี้สภากรรมการนะคะมีมตินะคะเชิญแล้วก็ได้แต่งตั้ง กรรมการใหม่2ท่านนะคะคือท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังนะคะแล้วก็ท่านกฤษฎาจีนะวิจารณะนะคะ แล้วก็ท่าน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสองนะคะซึ่งแป้งก็ได้ไปกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านเพราะทราบว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะในหลายมิติด้วยกันนะคะเพื่อมาเสริมให้สภากรรมการแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะก้าวไปในมิติที่ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าสมาคมประสบกับปัญหาหลายอย่างในหลายมุมก็ต้องการจะเชิญกรรมการที่ว่าเหมือนเป็นกึ่งกรรมการอิสระผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาช่วยขับเคลื่อนเพื่อที่ว่าจะได้สมาคมได้เดินก้าวหน้าต่อไปอย่างมีอนาคตและเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะค่ะ
ถามท่านสภากรรมการทั้งสองท่านครับ ว่าการที่ว่าท่านเข้ามารับตำแหน่งสภากรรมการในสมาคมตรงนี้หรือว่า มีข้อหนักใจหรือว่ามีตรงนี้อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าภายใต้การนำของคุณแป้งผมคิดว่าเราไม่หนักใจนะครับเพราะว่าผมคิดว่าที่ผ่านมาจากผลงานของคุณแป้งเองนะครับที่เราเห็นกันก็ทำประโยชน์ให้กับสมาคมได้อย่างดีมากนะครับแล้วก็ทุกเรื่องมีความโปร่งใสนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาเราก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าส่วนที่เรามาตรงนี้ผมคิดว่าส่วนตัวผมเองนะครับก็ อยากจะมาช่วยสมาคมนะครับในส่วนต่างๆที่สามารถจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
ในส่วนของท่านวินัยครับที่เป็นอดีตตำรวจครับก็จะเข้ามาดูแลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือก่อนอื่นนะฮะคือด้วยความเชื่อมั่นต่อท่านนายกเนี่ยผมเชื่อว่าท่านนายกเนี่ยเป็น คนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็อยากจะสร้าง สมาคมฟุตบอลเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในส่วนผมเองเนี่ย อะไรต่างๆที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้มบอลเรื่อง อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเข้ามาช่วยดูแลเพื่อให้สมาคมฟุตบอลแล้วก็กีฬาฟุตบอลของประเทศเราเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าขึ้นผมเชื่อมั่นท่านนายกครับ
ขอบคุณนะคะคือจริงๆก็มีหลายประเด็นนะคะที่มีคนพูดกันว่าเป็นปัญหาซึ่งป้าคิดว่าเป็นปัญหาเกือบทั่วโลกก็คือเรื่องผู้ตัดสินนะคะเรื่องกรรมการซึ่งเราเองก็พยายาม <coughs> ปีนี้เป็นปีที่กำลังจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะคะในวันที่15สิงหาเนี่ยไทยลีกจะเริ่มเปิดแล้วก็แป้งเชื่อว่าในการที่มีหลายคนมองว่าแป้งเป็นผู้หญิงนะคะอาจจะไม่สามารถ จัดการเรื่อง ผู้ตัดสินได้ซึ่งแป้งก็เชื่อว่าการเสริมจากการที่ได้รับเกียรติจากท่านวินัยทองสองมาเนี่ยก็ ท่านก็ ลงมาทุกศึกแล้วนะคะ ก็คิดว่าเป็นการเสริมสร้างแล้วก็เรามาอย่างตั้งใจจริงนะคะถูกก็ว่ากันถูกผิดก็ว่ากันผิดก็พยายามทั้งเอาเทคโนโลยีแล้วก็เอาทุกอย่างเข้ามาประกอบกันอย่างที่ทราบว่าเราเป็นลีกแรกที่มี VAR Crosshair 3D แล้วก็ในลีก 2 เองก็มีและถ่ายทอดสดปีนี้ก็ทราบมาว่าทั้งทาง ผู้มูลได้ทั้งทาง AIS ทาง Jasmine เองก็เตรียม กล้องเตรียมการถ่ายทอดทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะก็เชื่อว่าน่าจะ แน่นอนเจ้าของทีมทุกทีมก็อยากได้ความยุติธรรมนะคะซึ่งสิ่งนี้เราก็ ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อลีกเช่นกัน